สวัสดีครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ที่ วิไลศักดิ์ฟาร์มนะครับ มาอัปเดต บอนสีนะครับ โทนชมพูเขียวนี้คือตะละแม่กุสุมานะครับ เป็นบอนสี ที่มีโทนสีชมพู ขอบเขียว มาอัปเดตให้กันดู สำหรับวันที่ฝนตก ตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ ไซส์นี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ กอใหญ่ปลูกมา น่าจะเกือบ2 ปีแล้ว เป็นบอนสีตะละแม่กุสุมานะครับผม สวยงามมากนะครับสำหรับ โทนสีของตะละแม่กุสุมา เป็นสายพันธุ์แรกที่ทางวิไลศักดิ์ฟาร์มได้นำมาปลูก ตั้งแต่ยังไม่รู้จักชื่อของ บอนสีต้นนี้เลยนะครับ สวยงามมากครับ ก็เลยเอามา ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ในวันที่ฝนตก ตั้งแต่เช้า ก็จะชุ่มฉ่ำกันไปทั้งสวนเลยนะครับวันนี้ เอาละครับก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้ โอกาสหน้า เดี๋ยวจะมาอัปเดต ใหม่นะครับ สำหรับบอนสี ก็จะมี ประมาณ 10 สายพันธุ์นะครับที่ได้เพาะไว้ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ดูนะครับ ว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ